ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Car Review แหล่งข้อมูลที่คุณวางใจได้สำหรับการอัปเดตล่าสุด รีวิวเชิงลึก และข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และการบิน ที่ช่องของเราเรานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับยานพาหนะหลากหลายประเภท ทั้งบนพื้นดินและในอากาศเพื่อให้ผู้ที่ชื่นชอบและผู้ที่สนใจสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ หรือเพียงแค่เพลิดเพลินกับการเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีขั้นสูง วันนี้เราจะพาคุณไปชมรายละเอียดของเฮลิคอปเตอร์รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า อย่าง AugustaWestland AW หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ซึ่งยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่โดดเด่นในแวดวงการบินด้วยประสิทธิภาพและความหลากหลายในการใช้งาน อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบสองเครื่องยนต์ที่ได้รับการยอมรับในด้านการรวมพลัง ความปลอดภัยและความสะดวกสบายไว้ในลำเดียวเหมาะสำหรับภารกิจหลากหลาย เช่นการค้นหาและกู้ภัยการขนส่งระดับผู้บริหารการบินนอกชายฝั่งและงานตำรวจด้วยเครื่องยนต์ Pratt and Whitney ที่ทรงพลังช่วยให้บินได้ดีเยี่ยมแม้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือพื้นที่สูง จุดที่ได้รับการปรับปรุงอย่างชัดเจนในรุ่น สองพันยี่สิบห้า คือระบบอิเล็กทรอนิกส์ในห้องนักบินที่ล้ำสมัย พร้อมหน้าจอสัมผัสและระบบควบคุมการบินดิจิทัลที่ช่วยลดภาระงานของนักบิน และเพิ่มความปลอดภัยและความเสถียรในการบิน พร้อมด้วยเทคโนโลยีวิสัยทัศน์จำลองและการรับรู้สถานการณ์ที่แม่นยำมากขึ้น ด้านความเร็วและระยะทาง AW หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ทำได้ดีเยี่ยมด้วยความเร็วล่องที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นอต และระยะทางที่บินได้ถึง หกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร เหมาะสำหรับภารกิจระยะกลางถึงไกล โดยไม่ลดทอนประสิทธิภาพหรือสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง รุ่นใหม่ยังใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาเพิ่มขึ้น ทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น และโครงสร้างแข็งแรงขึ้น โดยยังคงความคล่องตัวในการใช้งานในสภาพแวดล้อมต่างๆ ห้องโดยสารของรุ่นนี้ยังได้รับการออกแบบให้กว้างขวางและลดเสียงรบกวน พร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิและการลดแรงสั่นสะเทือนที่ช่วยให้ผู้โดยสารและลูกเรือได้รับความสะดวกสบายแม้ในเที่ยวบินระยะไกล ด้านความปลอดภัย AW หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบห้า ได้ยกระดับขึ้นอีกขั้นพร้อมระบบนำร่องอัตโนมัติขั้นสูง ระบบเตือนภัยภูมิประเทศและระบบควบคุมการบินแบบสำรองในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งทำให้เครื่องบินลำนี้ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยตามข้อกำหนดล่าสุดระดับโลก สรุปแล้ว AugustaWestland อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงพิสูจน์ว่าทำไมจึงเป็นผู้นำในตลาดเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลางแบบสองเครื่องยนต์ ด้วยประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมเทคโนโลยีทันสมัยและความยืดหยุ่นในการใช้งานที่หลากหลาย เหมาะสำหรับทั้งผู้ใช้งานส่วนตัวและหน่วยงานราชการ หากคุณชอบรีวิวนี้และอยากรับชมคอนเทนต์แบบนี้เพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Auto Car Review จะนำเสนอรีวิวคุณภาพและข้อมูลอัปเดตในโลกของยานยนต์และการบินให้คุณอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปถัดไป